โอเคครับวันนี้ ก็เช่นเคยครับโกวิทคลิปบ้านๆนะครับ วันนี้ก็อะไรครับวันนี้ก็จะเป็นการทำอาหารอย่างหนึ่ง เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะทำสเต็ก แต่เป็นสเต็กแบบใช้วิธีไม่ใช่หม้ออบลมร้อนแบบ grill แบบ grill ก็คือใช้กระทะ ย่างนะครับที่มีตะแกรงข้างล่างนี้กระทะย่างไฟฟ้า เตาไฟฟ้าแต่ว่าต้องมีจำนะครับจะมีตะแกรงข้างนี้คล้ายกับย่างบาร์บีคิว ครับเนื้อวันนี้จะเป็นเนื้อกลุ่ม เนื้อสันในนะครับความหนา ก็ประมาณ 1.5 เซนซึ่งจะบางกว่า ความหนาของเนื้อ วันนั้นที่เราทำใช้หม้ออบลมร้อนนะครับ เราได้ลองแล้วว่าการย่างแบบหม้ออบลมร้อนเนี่ยอร่อยครับง่ายแต่ว่าความอร่อยจะไม่ใกล้เคียงหรือจะน้อยกว่าการย่างแบบบาร์บีคิวเพราะจะมีความหอมของเนื้อด้วย ครับอุปกรณ์เช่นเดิมครับก็จะเป็นพริกไทยกับเกลือ นะครับ
อยากกิน
อยากกินน่ะนี่ก็คือ tester ไม่ใช่ครับวันนี้ tester ไม่มีครับ พ่อกลัวจะกินคนเดียวครับวันนี้ เสียงโหยๆครับไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะข้าม step การปรุงการนั่นเลยนะครับแล้วก็จะขอ stop ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายคนเดียวด้วยครับ โอเคครับจะเห็นแล้วนะครับว่าเนื้อเนี่ย เนื่องจากแพ็คเป็น2 packing แต่ว่าเราได้เนื้อที่เป็นเนื้อสันในเนี่ยทั้งหมด3ชิ้นก็เป็น2ชิ้นเล็กกับ3กับ1ชิ้นใหญ่นะครับความหนาใกล้เคียงกันคือประมาณ 1.5 เซนติเมตร ครับความร้อนที่เราจะใช้เตา ปิ้งอุ่นความร้อนนะครับ ทำได้เหมือนกับเตาปิ้งความร้อนจริงก็คือ ความร้อนที่ร้อนมากๆเพื่อทำให้เนื้อสุกจากข้างบนโอเค เราเริ่มโรยเกลือพริกไทยก่อนนะครับ โอเคกระทะของเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ ผ่านการ โรย เกลือพริกไทยแล้วทั้งสองด้านนะครับ ระหว่างนี้ เราจะเอาการกริลทีละชิ้นโดย เริ่มจาก2ชิ้นเล็กก่อนนะครับ อย่างที่ทราบครับ ทาง ผมเนี่ยชอบกินเป็นมีเดียมแร นะครับเอาล่ะ ชิ้นนี้ก่อนเลยกระทะร้อนๆนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก 1-2 นาที ร้อนก็ต้องฉ่า ได้ยินเสียงฉ่าของเนื้อ ถูกต้องครับผม นี่เราจุดไหนที่เราจะพลิกเนื้อได้นะครับ เห็นไหมครับว่าการย่างกริลเนี่ยมันย่อมเราต้องอาศัยเทคนิคแล้วก็ความชำนาญที่มากกว่าย่างว่าอบร้อน สิ่งที่แลกได้มาก็คือ ความอร่อยของเนื้อที่มีผ่านการกริล ย่อมจะอร่อยกว่าเนื้อที่ผ่านการ อบลมร้อนธรรมดา นี้ส่วนเวลาในการพลิกเนื้อนะครับเพิ่งพลิกครั้งเดียวแหละ ใช้ความรู้สึกเอาครับปกติแล้วเนี่ยผมเคยตั้งเวลาไว้ประมาณ1 นาทีครึ่งเนื่องจาก ผมจะ กินออกจากมีเดียมนิดนึงคือเนื้อสันในเนี่ยที่มีมันแทรก มันจะ ได้รสได้ความนุ่มของเนื้อ มากกว่าสันนอกที่ ข้างนอกนั้นเราจะดูนะครับเรากดดูว่า consistency หรือความนุ่มของเนื้อยังพอนุ่มๆแบบเด้งๆอยู่ แล้วตอนนี้มันก็เริ่มแข็งแล้วอย่างเงี้ยครับผม เราใช้ความรู้สึกเอานะครับ เริ่มแข็งๆแล้วเริ่มแข็งๆแล้วเอาละ เราก็จะ พลิก สีของเนื้อก็จะเริ่ม แดงขึ้นมาถึงข้างบน เริ่มขาวขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ เนื้อแน่นอนครับเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องเช่นปกติ พลิกเนื้อเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับย้ำว่าเท่านั้น โอเค เราจะไม่ให้เนื้อกระด้างเกินไป นะครับเวลาผ่านไปแล้วประมาณ1 นาทีครึ่งจากการในการพลิกเนื้อ สีเนื้อที่ ถูกต้องควรจะเป็นอย่างนี้ ถูกต้องครับผม ควรจะมีสีของความไม่ไหม้ นะครับเล็กๆความนุ่มของเนื้อยังเด้งอยู่ เอาแหละตรงนี้แหละครับศิลปะก็คือความ ของเราก็คือ1 นาทีครับ1 นาทีจากนี้ไปเราจะเอาขึ้นละพร้อมกับการปิดไฟ อันนี้ทิ้งไว้เฉยๆนะครับเมื่อกี้เราใช้วิธีกดๆเพื่อให้ ความร้อนจากข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาสู่เนื้อที่ดีขึ้น สังเกตดีๆนะครับว่าเลือดเริ่มซึมๆออกนิดหน่อย ตามแบบนี้เนื้อยังมีความหยุ่นๆอยู่ข้างใน จะไม่แข็งสุกเกินไป โอเค ทั้งหมดตอนนี้นาฬิกาชี้ที่56หมายความว่า เราใช้เวลา ทำการกริลมาประมาณสัก2ทางสัก3 นาทีกว่าแล้ว โอเคครับ ตีการย่างเนื้อทั้งหมดจะใช้เวลาไม่เกิน4 นาทีครึ่งนะครับหรือประมาณ5 นาที นะครับ โอเค ในเวลาที่เรากลิ่นของเนื้อเริ่มโชยมาเราใช้กลิ่นครับเป็นตัว พิสูจน์ว่าเนื้อโอเคหรือยัง ครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่า สีของเนื้อข้างในจะเป็นอย่างไร ก็สำหรับการกินวันนี้นะครับ เมื่อกี้อย่างที่เห็นครับเดี๋ยวน้องมิมี่ช่วยหั่นเนื้อให้
หั่นเนื้อ
หน่อยครับ
ก็นี่ไงเนื้อ
สีของเนื้ออย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้นะครับในภาพถ่าย ครับว่าสีของเนื้อเนี่ยจะแดงกว่าของการนอกลมร้อนแต่ว่าไม่ถึงขนาดแดงจนเกินไป นี่ขนาดไม่ถึงขนาดนี้ไม่ถึงเรียกว่า medium rare นะครับเรียกว่า medium well medium เฉยๆไม่ใช่ medium well ครับน้องมิมี่ลองชิมครับ1ชิ้น นะครับวันนี้จริงๆไม่ใช่สิทธิ์น้องมิมี่จะต้องกินนะครับ สิทธิ์ป๊าจะต้องกินบ้าง เพราะน้องมิมี่ชิมของคุณแม่ไปเยอะแล้ว เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกแตกต่างกับการที่ grill กับการที่อบ
อร่อยมาก
ครับ เต็ม10ให้
10
โอเค น้องมาวินครับน้องมาวินจะมาชิมไหมมิมี่หั่นให้น้องมาวินชิมชิ้นหนึ่ง แต่ว่าน้องมาวินจะชิมได้ก็ต่อเมื่อกินข้าวหมดจานก่อน ให้ชิมเนื่องจากวันนี้น้องมาวินออกกำลังกายตอนเช้าอ่ะมิมี่หั่นให้น้องมาวินหน่อย ให้หั่นต่อสิหั่นต่อสิ
ไม่ใช่อยากปุ๋ยเลย
หั่นชิ้นใหญ่ไปหั่นชิ้นเล็กหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับที่หั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กชิ้นเล็กเพราะมันเปลือกนี่ครับสีของที่เราต้องการคือประมาณนี้ครับ โอเค
เพราะมันเปลืองอีกโอ้โห
หรือไม่จริงครับน้องมิมี่ป้าป้าหั่นให้ดูดีกว่าน้องมิมี่ถือกล้องแทน โอเคน้องมิมี่ถือกล้องแทน โอเค สรุปนะครับกระบวนการก็คือย่างเนื้อนะครับใช้ไฟอุณหภูมิสูงสุด ที่ทำให้เตาร้อนเหมือนกับเตาย่างบาร์บีคิวนะครับ สังเกตว่าเราใช้การสัมผัสกลิ่นแล้วก็สัมผัสจาก ความนุ่มของเนื้อโดยการกดเข้าไปข้างในถ้าเนื้อยังมีความนุ่มอยู่แปลว่า ข้างในยังไม่ได้สุกจนเกินไป นะครับโอเค น้องมาวินอยากกินไหมครับ นี่ครับสีเราต้องการคือประมาณสีนี้ครับมีเดียม
เดี๋ยวกินข้าวก่อน
อันนี้มีเดียมแรนะครับ เดี๋ยวน้องมิมี่จะชิมชิ้นนี้ให้เราดูแต่ว่านั่นก็หลังจากที่น้องมิมี่ ถ่ายวิดีโอรูปนี้เสร็จก่อน โอเคครับ สรุปก็คือ สันในนะครับใช้เวลาย่างด้านละประมาณ1นาทีครึ่งไม่เกินนั้น นะครับ แล้วก็รสชาติลองมิมี่ชิมให้หน่อยครับ ถือไป ครับ ให้ความนุ่มระดับนี้ครับระดับไหนเอ่ย ค่อยๆเคี้ยวนะความนุ่มต้องให้มันกลิ่นของเนื้อมันละลายในปากครับ
อะไร อะไรจริงๆ
ละลายจริงๆนะครับ น้องมาวินจิ้มเอาครับถ้าต้องกินน้องมาวินต้องกินแซลมอนเสร็จก่อนนะ เป็นลูกปลาป้านี่มันดีจริงๆลูกปลาป้านี่มันดีจริงๆครับ
แซลมอนชั้นดี
ก็แต่ทำไมพริกไทยอ่ะมันกลายเป็นสีดำล่ะ
น้องมาวินไม่กินครับน้องมาวินสละสิทธิ์
เอ้า
ก็เห็นตักลงไปเลย
ก็ป๊าบอกให้กินแซลมอนเสร็จ
ถูกต้องครับ โอเคน้องมิป๊าป๊าให้ได้อีก2ชิ้น
เอ้า
นะครับ โอเค
อะไรกันอย่างนั้นมันได้ต้องได้กินอย่างอื่นเจ๊บ้างนะ
ครับอย่างที่เราแจ้งเมื่อกี้ครับ เราย่างชิ้นเล็กไปแล้วเหลือชิ้นใหญ่ ซึ่งเรียกว่าชิ้นนะครับ surprising นะครับ แน่นอนชิ้นนี้เราจะย่างเสร็จแล้วเราก็จะ ไปเอาจานมาใส่ระหว่างนี้แล้วก็วางลงบนเตาเก่าของเรานี่แหละนะครับทำความสะอาดไหมก็ไม่ต้อง ได้ยินเสียงแล้วเนาะ ทิ้งไว้กี่นาทีครับเหมือนเดิมนะครับ ความหนามันเยอะก็จริงแต่เราก็จะไม่ทิ้งเกิน1นาทีครึ่ง ระหว่างนี้ไปเอาจานมาเก็บจานซะให้เรียบร้อย ครับ เช่นเดิมครับ เห็นสีของเนื้อเริ่มสุกมาจากข้างนอกนะครับ การสุกเนี่ยมันจะทำให้ ล็อกความนุ่มเลือดของเนื้อที่อยู่ชั้นใน นะครับ ไอของเนื้อ กลิ่นสัมผัสกลิ่นก่อนเริ่มมีกลิ่นไม่ไหม้จากข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวางตรงนี้แทน เนื่องจากมันตรงนี้ยังไม่เจออะไรที่ไม่ไหม้ วันนี้จะกินเนื้อให้ฟินสุดๆไปเลย โอเคครับ ผ่านไปเพียง1นาที โอเคครับ ผ่านไปราวๆ2นาที เราเปลี่ยนที่ย่างมาตรงนี้แทน เพราะว่าตอนนั้นมันมีความไหม้ละ ตรงนี้ แล้วก็พลิก โอเค รู้สึกว่าวันนี้จะได้เนื้อที่ไหม้ไปนิดนึง นะครับ เราเตรียมจานไว้แล้วนะครับ คือใบนี้ เดี๋ยวมาใส่เนื้อแล้วไปหั่นที่โต๊ะ โอ้ ชิ้นเหมือนรูปหัวใจเลยนะครับ เข้ากับคำว่า meat lover ของจริง ความนุ่ม ความนุ่มของเนื้อวันนี้ ยังเด้งๆ ยังรู้สึกถึงความนุ่ม คล้ายที่เรา เอามือไปกดๆเนื้อของคนอยู่ ข้างบนเริ่มแข็ง ข้างล่างยังนุ่มอยู่ สันในความหนาประมาณ 1.5 เซนติเมตร
เอาจานมา เปล่าป๊ากินแค่สองชิ้น
ฮะ
ไปกินสองชิ้น ไม่เอา สองชิ้นเล็ก เปลืองเหรอ ใช่ป้าพูดเปลือง
โอเค นี่เอาที่นั่นมาตรงนี้ หมดแล้วครับวันนี้ สำหรับเนื้อวันนี้แล้วก็ปิดไฟได้แล้ว
แล้วหนูก็อดกินเฮ้ยรูปหัวใจนี่นะ
ใช่ไหมมี่ โอเค โอเคครับ
โอ้โหหอม
นี่นะครับนี่ก็เป็นเนื้อข้างบนดูไหม้เล็กน้อยนะครับ
ซอมบี้ อร่อย พูดอะไร หนูอยากตัดจังหนูอยากตัด
ข้างล่างอ้าว ตัดดู ข้างล่างเป็นอย่างนี้
พี่ลองตัดดูให้มันดูสิ
สีสวย ตัดดูสิครับลูก
ไปได้ไหนได้
โอเค มาวินระวังเลือดระวังลูก มีดความจริงต้องคมมาก
ก็คมอยู่นะเออ
ติ้งติ้งติ้ง
โอ้สีหญิงกับป้าชอบ
อุ้ย ข้างในก็เป็นสีแดงดี
นี่ ครับอันนี้ไม่ถึงขนาดแรนะครับเรียกว่ามีเดียม นุ่มนุ่มมาก
ลองกินหน่อย
มาเป็นยังกินไหมกินพายว่าตอนแล้วกินนี่ได้หรอ
มองกำลังจะกิน3ชิ้นอะยังไม่ทันได้กิน อร่อยไหม
ก็ perfect ครับผม
perfect เลย
ป้าหนูตัดไม่ได้
วันนี้นะครับก็เป็นการแสดงการ ทำเนื้อสันในนะครับ แบบบ้านๆสไตล์โกวิทแต่รสชาติไม่บ้านแน่นอน
กิวหรอเหรอ
เนื้อสันในวากิวครับผมระดับ A
IS
A3
ไม่ใช่ AIS ในเครื่อง โทรศัพท์
อร่อยที่สุดที่หนูเคยกินมาเลยวากิวนี้
ครับอ้าวมิมี่
หนู อยากได้ให้10ให้1 ล้านเต็ม10
ให้หนูกิน3ชิ้นในฐานะที่หนูชมได้ดีมาก ครับผม ตัดแบบเมื่อกี้ให้กินอย่างนั้น3ชิ้นมาวิน
โอ้ยขี้โกงอ่ะ
ให้มาวินกิน3ชิ้นเท่ากัน
แต่มันขี้โกงนะมันไม่พอแล้วอ่ะ
อะไรไม่พอ
ตัดดีๆตัดดีๆมาป๊าจะได้ไปกินสลัดสักทีหนึ่ง
ด้านนี้
ดูลางหาคิดหาวิธีเอง
โอ้โห
เดี๋ยวถ้าเกิดมาวิทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกลื่อนไงเอาไปตัดเอาลงไปตัดข้างล่าง
ครับมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอชมมันดีแล้วให้กินเพิ่มอ่ะ
ก็ tester ไง ไม่ใช่ importer นะครับนี่คือ tester ของเรา
เดี๋ยว
ใครจะโหวตใครเป็น tester บ้าง โหวตป๊าป๊าโอเค
ป๊าป้าเหมือนกัน
โหวตป๊าป๊าเป็น tester โอเค
พา was and
tester
and taster ไม่ใช่ was the taster ไม่ใช่ imposter เนาะไม่งั้น was eject
งั้นบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้สิครับผมเด็ก
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโกวิทแห่งกระโทกแล้ว
ๆสรุปว่าการทำเนื้อย่างเนี่ยถ้าทำย่างแบบยากหน่อยก็คือย่างแบบ grill กับย่างแบบ
มิมี่สตูดิโอ
กับย่างแบบใช้ก็อบลมร้อนเนี่ยรสชาติอะไรอร่อยกว่ากันครับ
นั่นเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าใช้อะไร
ใช้เตาย่างครับเตาย่างครับ
โอ้ว้าว
แต่ว่าทำยากกว่าหม้ออบลมร้อนนะครับเพราะเตาอบลมร้อนเนี่ยเราคลุกเครื่องผสมแล้วก็ตั้งเวลาแล้วก็อด
เคยทำกับป๊าป๊า